สวัสดีจ้าพี่น้อง
หลายเติบเด้อ
พามาเบิ่งคุณเสื่องเพิ่นสิอ้อปลากระป๋องจ้ะ เพิ่นสิคั่วปลากระป๋องก่อนเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วปลากระป๋องแซ่บๆแม่นบ่
จ้ะ เอ้ย
นี่เพิ่นต้มบักอื้อหน่อย
ต้มน้ำสด
อาหารบ้านๆจ้ะบ่หรูบ่หรากินเท่าที่มีกินส่ำอยู่ได้
อันเชียงไข่เขายังบ่
อยู่เพื่อกินหรือกินเพื่ออยู่บ่นี่
เชียงไข่ยังบ่
เด้ข้อยใส่ละ
เอาใส่เบิดแล้วบ่
ใส่แล้ว
บ่ก็เพราะว่าสิใส่ตะปักตะป๋องจักหน่อย
บ่ใส่มันบ่แม่นแนวคาว มีแต่อ๋อให้มันบกแล้วก็พริกป่นใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่แค่นั้นแหละ
ปลาอันแหนนเลยปลาอุอัง
ต้มบักอื้อน้อยกินกับแจ่วปลากระป๋อง ในกะมังหั้นแม่นดอกกับยอด ในนี้มันหมากน้อยๆมัน เอาไว้ก็บ่ติดดอกพี่น้องเอ้ยเน่าเบิดก็เลยเก็บมาต้มกินซะให้มันแล้วไป เสียดาย
เก็บเบิดแม่นบ่เบิดบ่
แม่นเก็บเบิด
มองไปเบิ่ง ตอนนี้ปลูกใหม่กำลังขึ้นบัดนี้คือสิเก็บง่ายอยู่กินยอดมันเอาบ่ต้องกินดอกหมากมันใหญ่ขึ้นมากินมันโลดบ่ให้ต้องกินหมากใหญ่มันเอาไว้มันก็บ่ใหญ่ปลูกกินยอด
บ่ใหญ่หน้านี้บ่ใหญ่
หดน้ำกินยอดมันเอา
หน้าแล้งนี่ปลูกยากเนาะ
แตงเบิดแล้วเนาะ
เปิดเบิ่งติในพาข้าวหั้น
โอ้มันก็ตำบ่ได้แล้วเนาะ
บ่อยากนะตำบักแตงข้อยบ่อยากมีแต่ว่าเฮ็ดแจ่วใหม่เอาออกซ่อมใหม่
ไม่ปานมัน บ่ได้เก็บวิตามินห้าหัวมันก็เนาะต้มผักเบิดแล้วแม่นบ่
เบิดแล้วส้มผักหน่อยเดียว ไปตลาดมื้อหน้าจั่งซื้อมาคั้นใหม่ ซื้อมาหลายๆเนาะ
ปั่นใส่เต็มกระปุกเลยกินได้อยู่
ซื้อมาจัก100 บาทนี่
เพิ่นว่า
100 บาทก็100 บาทก็สิเท่าใดก็10 มัดเท่านั้น
มัน 5 บาท
มัดละ 10 บาท
มันละ10 บาท
บ่มีแล้ว5 บาทเดี๋ยวนี้หายากสุกแล้วบ่
ยังขาวอยู่จะต้องเอาบ่วงจิ้มเบิ่งมันยังปอดๆอยู่ก็เบิ่งก็จะเห็นคันมือสู้มันสีสีมันสีอันนั้นเลย
สุกแหน่แล้วเปื่อยหลายก็บ่แซ่บ
ตัวที่ปลูกไว้มีแต่แนวยอดกินบ่เป็น
เอาผักใส่หม้อก่อนพี่น้อง
กุลีกุลี
กินง่ายอยู่ง่ายจ้า กินหมูกินไก่หลายก็บ่อยาก มื้อใดก็หมู มื้อใดก็ไก่ ส่วนหลายก็กินเนื้อบ่ได้จ้า เน้นแต่หมูกับไก่กับปลานิลก็เลยบ่อยากก็เฮ็ดจะไปจั่งซี้แหละ ปลานิลก็มีหยังมีแต่เผากับต้มกับก้อย
จ้า
ลาบบ่ค่อยอยากบ่มักลาบ
แซ่บยัง
ต้มดอกบักอื้อกินกับแจ่วให้แล้วไปซาแลงนี่ ยังเพิ่งใส่ ปรุงเสร็จพู้นจั่งเอาอันนั้นใส่ เกลือใส่
เดี๋ยวสิคั่วปลากระป๋อง
แกมีหนูไปนั่งหั้นระวังยุงกัดเด้ลูก มานั่งพี้หม้องแจ้งแจ้งพี้ แฮ่งเขาไข้เลือดออกหลายระวังเด้ กล้วยก็บ่สุก
โอ้ยกล้วยก็เต็มมือนางพร้อม
เอาแล้วเอามากินแก้ไอซื่อๆเนาะ เขากินกล้วยดิบจ้ำกับเกลือแก้ไอ ปลากระป๋องยี่ห้อนี้เป็นตาสิบ่แซ่บ
มันอยู่ในมือเฮานี่แหละแซ่บหรือบ่แซ่บก็ได้
มันบ่เกี่ยวดอกมันใส่น้ำมันพืชหลายบ่หลาย มีแต่น้ำมันพืช
เดี๋ยวเฮาคั่วให้เนื้อมันแตกนิดหน่อย คั่วให้น้ำมันมันเบิด
ฝากติดตามช่องในเด้อจ้าพี่น้อง
ใส่
เขามาเบิ่งติดตามช่องสอนธิดาพาเบิ่งในเด้อ
ใส่ เฮ็ดหยังก็สอนธิดาถ่ายเบิ่งนั่น
สอนธิดาก็ถ่ายคุณเสื่องให้เบิ่งถ่ายแต่ยามแลงจ้ะเพราะว่าตอนกลางเว็นเพิ่นไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้ถ่าย แม่นบ่คุณเสื่อง
แม่นจ้ะสิเมื่อยๆอยู่จังเป็น
ชีวิตก็ต้องสู้เนาะคันบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่มีกินเด้อคนเรา
สุกแล้วบ่
ยัง คนเบิ่งหั้น
คนนี้ว่ะเอ้ยยังจะน้อย
คนจนอันนั้นมันสิดำทั้งเทิงฝาหม้อก็จักอยู่ไส
เอาไปแช่
แช่อยู่ไส
ก็มา
คือบ่ล้าง
เขาล้างแล้วก็เอามาต้มมะกะโพดนี่มันก็เลยเอาไปแช่อีกอย่าง
ต้มผักก็ต้มสุกๆมันจั่งแซ่บ ต้มบ่สุกมันหยาบ
ว่าสิอาบน้ำเนี่ยยังบ่ทันได้อาบ กินกับอันเจียวขิงเผ็ดเผ็ด
กินหยังกับแจ่วขิง
กิน หมักแป้งกับอันเจียวขิงกับลวกผัก
อันนั้นแถวพี่ไม้อยู่บักย่อมสมบ่มีบ่
มีแต่บักเขียบกับบักกระทันอันนั้น
คิดอยากกินบักย่อมแบบว่าตำบักย่อมหั่นนะ
เด้บักย่อม
มันบ่สมกินไปซื่อๆหวานก็บ่หวานดอกฝาดบ่ฝาด
เอาบักย่อมหวาน
กินแค้นซ้ำ กินไปกินมาติดคอตายขี้เกียจจะเป็นหลายกว่า
แขกที่บ่ได้รับเชิญ เพิ่นมาเองเพิ่น ยามเฮาไต่ไฟเพิ่นก็มา
10 กว่าโตกว่า จะเป็นหลาย
เขามากินแมงเม่านี่ มีหัวตะปู
ห้องเช่าเนาะ ถ้าบ่ใส่นี่ก็นกเข้ามาเต็มแล้วได้นะ
ตะปูหนูมีกบอยู่เทิงห้องอูดอูดอูด
คนอีกแน่ดู
สุกหรือบ่ สุกหรือบ่ เนาะ ต้มเปื่อยได้
จะกะจิบเบิ่งติตักขึ้นมาแล้วก็จิบเบิ่งก็เปื่อยแน่เด้อเนาะต้ม ดอกอื้อมันหยาบเด้
อ้าวก็ยังแข็งอยู่
แข็งก็จักหน่อย
จงก็สั้นๆจงยาวบ่มาใส่เนาะ
ไผเอิ้นจองอันนี้บ่วง
ใส่แล้วจงยาว เอาไปตักให้เขาเนาะ เอาไปตักเขา ใส่มือเขาหลาย กำลังสิขึ้น กำลังสิขึ้น หม้อ
สิซิมเบิ่ง
เปื่อยบ่
โอ้ยบ่ทันฮอดเข้าปาก ถามก็บ่เบิ่งเนาะ
เอาก็บ่ได้เห็นได้เพิ่นมอแตะแนม
เปื่อยแล้ว เอาปงมา
หัวปลากระป๋องต่อ เห็ดเจียว
เอามาใส่อันนะฮะ เกลือฮะ สิจับโทรศัพท์
ใส่ระบวงค่ะ
เบิกสิใส่เองจักหน่อยจะสิกาบ่ได้
ปอด ใส่หลายมันเค็ม
เกลือเนาะใส่หลายก็เค็มตัวมันบ่แม่นน้ำตาลใส่หลายเพราะสิว่าหวานแรง
โอ้บ่ทันได้ใส่อารมณ์
แต่กี้แต่ก่อนบ่ได้กินอันนี้นี่ผู้เฒ่าผู้แก่แต่กี้ฮะ
พอแล้วลุงรส
ก็ว่าแซ่บ
ลุงสู้
ก็เห็นอัน ยายแต่กี้เลาบ่ได้กินไดเลากินแต่ปลาแดก อายุเลายืน100กว่าปีพู้น คนคุมื้อนี้โอ้ย70กว่าว่ายืนล่ะ
บวง คนนี่มันจะไหม พอแล้วเนาะ
พอแล้วเทใส่ถ้วยเด้อ อย่าสุไปเฮ็ดให้มันมุนคนไปซื่อๆคนคั่วให้มันแห้ง มันโพดโพดแล้วบ่
โอเค
จะสิไปจิกให้มันมุนมันเป็นบ่ตาแซ่บคือหากโลดเด้อ ข้อยบ่มักแนวนะ
ใส่อันลูกสู้ลงไปลูก พวกมันหอนมันลวก
บ่เอาลงมาปรุงอยู่ลุ่มพี้
เดี๋ยวใส่ละเสียถ้วย
เทใส่ถ้วยเด้อข้อยสิใส่เอง
เสียถ้วยใส่หม้อนี่ เสียถ้วยใส่น้ำต้ม
ใหญ่โพด ของบ่ใส่กะมังผู้สาของนิดเดียว
น้ำมักลายหนึ่ง สดน้ำ
บ่หลายดอก จักมันหลายอยู่ไส ถ้วยมันใหญ่โพดมันขวางพาข้าวพาน้ำ บ่แม่นสิว่าซอสิได้กินซี้นกินปลา บ่ฮอดครึ่งซ้ำ
เด็กมันก็หลายเติบก็จะมี
บ่หลายดอก อันนี้นี่เอาออกแน่
ใส่ถ้วยหน่อยมันก็หน่อยก็เทิน
แตงนี่ก็เอาออกพอสิกินได้ดอกเป็นจาวเบิด
เอามาไปทิมบ่กินก็ได้
บ่แม่นฮ้ายกันเด้อพี่น้องเว้าแบบนี้ซื่อๆ คันซั้นคุณเสื่องเพิ่นเข้าใจยากจ้า
พอแล้วบ่
ยังจักหน่อย ใส่ละถ้วยเอามาดู ปลากระป๋องอันนี้เข้มเข้ม
พอแล้วเป็นบ่
จักหน่อย ให้บกจักหน่อย
บกเท่าใดยังเข้ม
บ่เป็นหยังเอาแป้งนัวใส่
แบบอะไรนะ
รู้จักแป้งนัวบ่
มาหลายเดือน
บ่รู้จักแต่ลุงสู้
แล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่าน
ลุงสู้อยู่ไส
ลุงชูรสนั่นแหละ
บ่แม่นลุงสู้คันลุงสู้เป็นเพศชาย
เป็นปี
เขาเอิ้นรวมเพศชายเพศหญิงก็ได้ แม่ใหญ่สู้ก็ได้
เอาจะเอิ้นลุง แม่ใหญ่ก็บ่แม่นอันนี้เป็นอาหาร
แม่ใหญ่สู้พ่อใหญ่สู้
มีแต่เจ้าหั้นแหละเอิ้นบ่มีไผเอิ้นดอก
ยืนท่าบกบ่บกจักเทื่อจนขาแข็ง
ข้าวเหนียวร้อนๆเด้เนาะจ้ำ แซ่บเดะ ปลากระป๋อง จ้ำกับข้าวเหนียว
ไหนได้ก็คุ้มนะเนาะ แขนได้ก็
เหมือนว่า มีเสร็จแล้วแต่
เอาโป่งออกมาซะ ปิดแก๊ส
อืม แล้วก็ไปหาสาว แบบ ไปให้เขาได้เป็นอาวุโสอะ
กินเบิดบ่น้อคือหลายแท้ ฮอดสองกระป๋อง
อืม
เขาอินกว่า
ปรุงบัดนี้
ไม่สู้บ่ใส่เดี๋ยวเอานี่เก็บ
เขาอิน
บ่เอาพริกป่นใส่ก่อน ใส่พริกป่นก่อน แล้วก็
มาเล่นหนังอินแบบคือถามว่าคือแบบ
ใส่ชูรส
เราไม่เข้ากันเดี๋ยวเราอินกว่า
อ้าว เอาพริกป่นใส่ก่อนสิบอก ใกล้ค่อยหลายค่อยสิแสบ
โอ้ย
แล้วผมก็โดนถามเลขไปด้วยไง
หลายโพดอะพี่คันเอาขึ้นนั่นแหละ ใส่หลายมันเผ็ดเด้
เอาเผ็ดจนมันแซ่บ
มาข้าวสารกะเทใส่เบิดทันเต้มันจังแซ่บ
เออมันแจ่ว
มันก็แจ่วแต่ว่าหากว่าเผ็ดแฮ่งแซ่บ
แจ่วปลา
พอ
คันลงสู้ให้ข้อยเอาใส่สิได้หลายแหน่
ปลากระป๋องเค็มแล้วจ้ะน้ำปลาบ่ต้อง เพราะว่าเราอันนั้นคั่วให้แห้งแล้วน้ำแห้งแล้ว ใส่แค่พริกป่นกับผงชูรสก็พอแล้วจ้ะ
คนก็บ่ต้องคนให้โตมันตายเออให้โตมันเดะเด้อ
ถ้าไผมีอันนั้น มีหยังนะเคิ้นต้นหอมเนาะ หั่นต้นหอมลงนี่โอ้ยแซ่บปานหยัง
หัวหอมเบิดแล้วบ่
เออหั่นใส่ดู เบิ่งหั่นสิคนท่า
ถ้า หัวหอมมาคน
กินกับอันนั้นผักสะระแหน่ก็แซ่บเด้อจ้ะ ว้าวเบิ่งจั่งหนึ่งคือตอนปลาแดกเนาะ ปลากระป๋องนี่เฮ็ดน้ำยาขนมจีนก็แซ่บๆได้เนี่ย แม่นบ่คุณเสื่อง
อืมจริง โคอี้
ให้ลูกเอาขยะไปทิ้งแหน่
ทำไม เวลา
หลายแล้วหั่นจนว่ายกบ่ได้
แกมมี่ลูก แกม
ครับแม่
เอาขยะไปทิ้งหน่อย
ไม่
น้ำปลาใส่นิดนึงจืด
หือ
อ๋อ
จืด
แต่ว่าเรา
คิดแต่ว่าสิเค็ม
ที่มาเล่นก่อนเรา
มันเป็นน้ำปากบ่
มาคนที่มาเล่นก่อน
มันเป็นน้ำปากน้ำเปิกดอก
ผ่าน แต่ว่าคนที่มาทีหลังอาจจะดีกว่า
หั่นหัวหอมใส่จะหอมแดงใส่
พอบ่
ใส่อีก
มันก็บังตาเจ้าของขนาด
เบิ่งดีๆในหอมมันมีเชื้อราดำๆอย่าหั่นใส่เด้
ก็แกะออกเลย
สารก่อมะเร็งเลยได้นะ
เอาแกะออกเบิดจนมาฮอดเปลือกเหลือง มันบ่เห็น
แกะออกกับ คันเราบ่ได้ล้างก็อันนี้
แกะจนฮอดในขาวมันพู้นแหล้ว กะว่ามันเบิด
คนไปคนมาคนมาคนไปมุนอเหยาะเลยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหอดโตปลาแล้วจ้ะ
อันนี้หอมนี่เฮาใส่เฮาบ่ต้องคนเฮาบานโลด
แซ่บคัก แซ่บแห้ง ดึงหูก็บ่ออกบัดนี้
แซ่บคักบ่ติ
<laughs> แม่น
ว่าสิบานใส่ก็ตกเปะ ส่ำนี้แหละเนาะ หอมแท้ๆ ใส่หลายมันก็อันนั้น
ใส่หลายมันก็แฮ่งแซ่บแหล้วเนาะ มันสิอันนั้นอิหยัง
ใส่อยู่บ่
ใส่ ใส่อีกจักสองหัวก็พอ เฮ็ดช่อง YouTube ลงก็บ่ทันได้ว่าอันสิลงทุกวันดอกพี่น้องเอ้ย คาเวียกคางาน
เกือบนิ้วโป้ข่อย มันบ่เห็นหุ่ง
รอถ้าคุณเสื่องว่างตอนแลงจั่งพากันถ่ายจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามช่องแหน่เด้อ
เสียวเด้ ย่านนิ้วโป้หายอยู่หนึ่ง
หลอกกัน อันนี้ก็คือไม่เคยขอเขาเลยด้วยซ้ำอะ ก็ขอก่อน ก็บอกว่าหยอกๆ นะ มันไม่ได้ต้องการ
เสียวเลย พอเลย เสียวดิ บ่เห็นหุ่ง
ค่ำมืดแล้วก็บ่เห็นหุ่งแล้วเนาะ เฒ่าแก่ชรามาแล้ว
อ่ะ คู่เด้ คู่เด้ น้อยหนึ่ง ถืกมือน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาอันนั้นไปถ่าย YouTube ข้างนอก คันมื้อใดหยุดงาน เผ็ด เอาช้อนนะ เอาพี่น้องฝากติดตามช่องนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ